บันทึกระบำสวรรค์ซีรีส์แฟนตาซีย้อนยุคมีความโรแมนติกนิดๆตลกหน่อยๆพระเอกรับบทโดยสวีข่ายส่วนนางเอกก็ประกบคู่กับอูเจียอี้พระเอกหลี่เซเวียนหนุ่มจอมทะเลนแสนขี้เกียจแต่ได้รับขนานนามว่าเป็นเทพผู้พิทักษ์ชาติแล้วเป็นศิษย์รักของจื่อจุนผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองเทียนฉีเป็นลูกครึ่งระหว่างเผ่ามนุษย์กับเผ่าคุนอูเขาสูญเสียความทรงจำไปตั้งแต่เด็กนางเอกรับบทเป็นเทพธิดาศักดิ์สิทธิ์แห่งเผ่าคุนอูนางเป็นคนสุดท้ายที่เป็นเทพธิดาของเผ่านางแฝงตัวเข้าเมืองมนุษย์เพื่อที่จะปลุกชีพจักรพรรดิมังกรขึ้นอีกครั้งเพื่อบำรุงรักษาเผ่าของตัวเองไว้ซึ่งจักรพรรดิมังกรอยู่ในหอสมุดมัวหยุนซึ่งคนที่ถือตาประทับไว้เป็นทางเดียวที่จะสามารถผ่านหอสมุดไปได้นั่นก็คือต้องไปแย่งชิงตานักเรียนอันดับหนึ่งมาจากหลี่เซเวียนหรือพระเอกของเรานั่นเองตัวละครอื่นก็มีอย่างเช่นเพื่อนของนางเอกองค์หญิงยุนซาแห่งแคว้นซาผู้งดงามและเพียบพร้อมมีความสามารถหน้าตาดีทั้งชาติตระกูลที่สูงส่งเสี่ยวเฟิงหมิงบัณฑิตน้อยผู้ไม่เป็นวรยุทธ์เขามีบางอย่างที่หลบซ่อนอยู่ภายในรอวันปะทุออกมาแล้วประกบคู่กับองค์หญิงเป็นคู่พระรองของเราองค์ชายมู่แห่งแคว้นซานักเรียนใหม่ที่เข้ามาในหอสมุดเขานั้นทั้งหน้าตาดีเรียนเก่งแล้วยังหลงรักนางเอกตั้งแต่แรกพบเผ่ามนุษย์และเผ่าคุณอูเป็นปรปักษ์กันมาอย่างช้านานซึ่งการปิดฉากสงครามอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือการผนึกจักรพรรดิมังกรโดยถูกจือจุนแห่งเผ่ามนุษย์สร้างค่ายกลดินน้ำลมไฟในขณะที่จือจุนกำลังจะโจมตีจักรพรรดิมังกรครั้งสุดท้ายเทพธิดาศักดิ์สิทธิ์แห่งเผ่าคุณอูก็ยอมเสียสละชีวิตตัวเองปกป้องจักรพรรดิมังกรทำให้นางกลายร่างเป็นน้ำแข็งภายหลัง10 ปีจักรพรรดิมังกรตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำลายเผ่ามนุษย์อีกครั้งความแค้นที่เสียน้องสาวไปซึ่งพระเอกก็ได้รับหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์กุญแจเพื่อผนึกเผ่ามังกรเอาไว้โดยนางเอกจะต้องไปแย่งชิงและหลอกลวงพระเอกเพื่อเอากุญแจมาให้ได้ทำทุกวิถีทางเพื่อปลุกชีพจักรพรรดิมังกรถึงแม้นางเอกจะต้องหลอกพระเอกให้หลงรักพวกเขาทั้งสองคนผ่านประสบการณ์อันเลวร้ายด้วยกันมากมายมีความรักใคร่ซึ่งกันและกันแต่ต้องมาอยู่กันคนละฝ่ายเรื่องนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากซีรีส์แฟนตาซีผมว่าบทเรื่องนี้มันยังดูจืดๆไปบ้างส่วนเอฟเฟกต์ก็ไม่ได้ดีมากนักแต่ก็ถือว่าไม่แย่ส่วนใหญ่ดูแล้วรู้สึกเหมือนซีรีส์รักโรแมนติกมากกว่าซีรีส์แฟนตาซีสุดท้ายเรื่องราวจะจบยังไงก็ต้องให้ทุกคนไปดูกันเอาเองนะครับก่อนจากกันไปผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์มันจะทำให้เราพัฒนาคลิปให้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วบอกเล่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณหลังดูซีรีส์จบถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ